อ่ะนะครับ ก็วันนี้ก็ เอ่อมาตัดหญ้านะครับ นะครับ ก็ เอ่อวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ เอ่อ อ่าเครื่องตัดหญ้านะครับ เอ่อสี่สี่จังหวะนะครับ ก็คือ เอ่อมันจะมี อ่าการใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ เอ่อ ผมได้เทออกนะครับเนี่ยนี่คือน้ำมันนะฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมันเครื่องเยอะนะครับ มันจะทำให้นะครับ เวลาเราตัดเนี่ยบางทีมันอาจจะ เอ่อสตาร์ทยากนะครับ หรือบางทีอาจจะ พอเราอ่า พอเราตัดไป นะครับ บางทีมันอาจจะวูบ นะครับ แล้วก็แล้วก็ดับไปนะครับ ก็ การใส่น้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับ ต้องเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ อ่าอย่าอย่าใส่เยอะนะครับนะ เอ่อเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะผมจะนะครับ เอ่อแนะนำวิธีการใส่น้ำมันเครื่อง ตัดหญ้านะครับสี่จังหวะนะฮะว่าใส่ เอ่อ ประมาณไหนนะฮะเยอะแค่ไหนนะครับ นะฮะก็มันถ้ามันใส่เยอะมันจะ คือน้ำมันมันจะเต็มในห้องเครื่องมันจะ ทำให้การแบบว่า มันไม่มีช่องว่างนะฮะ นะครับมันจะทำให้เครื่องเนี่ยมันวูบแล้วก็ บางทีอาจจะสตาร์ทติดยากนะครับ นะอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะ นะครับแต่ก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ อาการวูบดับมันก็อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุนะฮะแต่ว่า เอ่อเท่าที่ผมเจอมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับ หัวเทียนนะครับ หัวเทียนเนี่ยก่อนเราถ้าเราทิ้ง เครื่องนานนะฮะหลายเดือนเราไม่ได้ใช้งานเราควรจะ ถอดหัวเทียนแล้วก็เอามาเอากระดาษทรายนะครับ มาถูให้มันสะอาดแล้วก็เช็คดูไฟ ว่า ไฟมันออกสม่ำเสมอไหมนะฮะถ้าไฟสม่ำเสมอ นะครับถ้าเราตัดไปแล้วมันอาจจะ เราอาจจะใส่น้ำมันตัวนี้ เยอะเกินไป นะครับ นะหรือถ้าเราใส่น้ำมันตัวนี้ปกติ ก็ยังวูบนะก็อาจจะเกี่ยวกับ คาร์บูเรเตอร์นะฮะเราต้องถอดมาล้าง ทำความสะอาดนะครับแต่ว่า คาบูเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะมันอาจจะ ระบบอาจจะเยอะนะฮะ ครับ มันจะไม่เหมือนคาบูเลื่อยยนต์นะครับ นะฮะ นะครับ ก็เนี่ยผมก็ ทำการเทออกเมื่อกี้นะฮะ นะครับ รู้สึกว่ามันสตาร์ทยากแล้วก็มัน จะวูบนะฮะเพราะว่ามันน้ำมันเครื่องมันเยอะ นะครับนะ ก็คลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้เป็นความรู้ นะครับ มือใหม่เนาะนะครับ ก็ สำหรับนี้สวัสดีครับ